AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆ มาทำคลิปวิดีโอ ฝาก เพื่อนๆช่างหรือว่าผู้ที่จะทำงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็นช่างก็ได้ หรือจะเป็น DIY หรือจะทำเองก็ได้ พื้นฐานนะครับ ควรจะมีเครื่องมือ อะไรบ้างนะครับ ในการทำงานเกี่ยวกับงานด้านโซลาร์เซลล์นะครับ ปรับกล้องกันนิดนึงครับ โอเค มองเห็นกันนะครับ ที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกระเป๋าใบแรกนะครับกระเป๋าใบแรก ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็น ชุดอุปกรณ์ คีมนะครับสำหรับ เข้าหัว MC4 นะครับ สำหรับเข้าหัว MC4 ก็จะเป็นตัวหลักๆเลยก็คือตัวนี้นะครับ สำหรับเข้าหัว MC4 คุณจะซื้อแยกแบบเดี่ยวก็ได้ หรือจะซื้อมาทั้งชุดทั้งกระเป๋าก็ได้นะครับ ปกติก็จะมีอยู่ เท่านี้นะครับในกระเป๋า นะครับ มีคีม สำหรับปลอกสายไฟตัดสายไฟนะครับ ให้มาด้วยแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว ขันนะครับ ขันหัว MC4 ให้แน่น เอาไว้ขันเอาไว้ถอดนะครับ ใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง นะครับ อีกตัวหนึ่งในช่วงแรกๆที่ผมใช้เป็นคีมย้ำหางปลา ใช้ของตัวนี้นะครับ พอใช้งานได้นะครับ เป็นแบบ ปลอกสายไฟก็ได้นะครับ ได้หลายๆเบอร์ ย้ำหางปลาได้หลายๆเบอร์นะครับ ราคาประหยัดนิดนึงครับ หลักร้อยครับผม100 กว่าบาท150 180เอาเป็นว่าไม่เกิน200ใช้ปลอกสายไฟ ย้ำหางปลานะครับ หางปลาก็มีแล้วแต่เลยครับว่า มีขนาดอะไรเบอร์อะไรนะครับ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ว่าไปนะครับ แล้วแต่ชนิดของหางปลา แต่ทีนี้ตัวนี้ผม ใช้งานมา สักระยะหนึ่งแล้ว เวลาเข้าหางปลา มันค่อนข้างใช้แรงเยอะนะครับ ใช้แรงเยอะมาก กดนี่จนปวดมือครับ เพราะ หางปลาบางตัวที่ผมใช้เนี่ย มัน หนามากนะครับ ต้องออกแรงเยอะนะครับ จนปวดมือครับ นะครับ ก็เลย มาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นย้ำหางปลาแบบ เปลี่ยนหัวได้นะครับ แบบเปลี่ยนหัวได้ ซึ่งการย้ำหางปลาจะทุ่นแรงเราเยอะนะครับ ก็คือคีมเป็นลักษณะก็คือถ้ากดไม่สุดมันจะไม่เด้งกลับ นะค ครับ มันจะช่วยผ่อนแรงเรามาก กดสุด หัวแน่นมันก็จะคลายออกนะครับ ทีนี้หัวมันสามารถเปลี่ยนได้ ถึง6หัวนะครับ โดยไม่ต้องไขน็อตด้วยตัวนี้ครับ เป็นแบบถอดนะครับ เป็นแบบถอดออกง่ายๆนะครับ กดแค่สลัก นะครับ กดแค่สลัก เวลาหัวมันมา มันจะมาเป็นคู่ นะครับ เป็นคู่ ซึ่งภายในกล่อง ก็จะมีบอกหัวแต่ละชนิด ใช้ย้ำหางปลาประเภทไหน เบอร์อะไรถึงเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็มีคีมตัดสายไฟปลอกสายไฟมาให้ด้วย1ตัวในกล่อง ในรูปในกล่องเนี่ยมันอาจจะตัวเล็ก ผมก็เลยทำปริ้นกระดาษมาไว้1แผ่นนะครับว่า หัวแต่ละหัวแต่ละเบอร์เนี่ยมันใช้กับ หางปลาชนิดอะไร เบอร์ไหนถึงเบอร์ไหนนะครับ ตัวที่ติดอยู่กับ คีมตัวนี้ก็คือมันใช้บ่อย ครับ มันใช้บ่อย ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 034 นะครับ ใช้ย้ำหางปลา ที่ส่วนใหญ่ใช้กับงาน เข้าสายโซลาร์เซลล์นะครับ หางปลา แบบประมาณนี้ที่ให้ดูนะครับ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ มันส่วนมากมันครอบคลุมไปถึง สามารถย้ำหางปลาของสายขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับ เบอร์ใหญ่ๆเนี่ยใช้ได้เลยครับ นี่ครับ อย่างเบอร์นี้ครับนี่ สำหรับย้ำหางปลา ของแบตเตอรี่เลยนะครับ ครับ ลองใช้งานดูแล้วครับ ปรากฏว่า ง่ายมากครับ สบายมือมากนะครับ ไม่ปวดมือนะครับ มีกล่องเก็บเรียบร้อยครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นครีม ปอกสายไฟนะครับ ปอกได้รวดเร็วนะครับ ปอกได้ถือว่ารวดเร็ว ได้ระยะตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้สามารถย้ำหางปลาได้ แต่ว่ามันเล็กครับ ตัวที่ผมซื้อมาชุดย้ำตรงนี้มันเล็กแล้วมันอยู่ช่วงสั้นมันออกแรงยาก ตรงนี้มันมีใบตัดนะครับ แต่ตัดยากครับ ตัดยาก มันไม่ใช่เฉพาะด้าน นะครับ อีกตัวหนึ่งเมื่อก่อนเคยทำงานเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นย้ำหัว พวกสายโคแอกครับ เวลาจะเปลี่ยนหัวมันค่อนข้างลำบากนิดนึงก็คือต้องไขน็อตแล้วก็ซื้อหัวมาเปลี่ยน นะครับ จริงๆมันถ้าหาหัวได้นะ มันสามารถเปลี่ยนได้ แต่มันเปลี่ยนช้านิดนึง การเปลี่ยนหัวต้องไขสกรูออก ซึ่งต่างจาก ตัวที่ผมได้มาใหม่เนี่ยครับ เวลาจะเปลี่ยนหัวมันค่อนข้างรวดเร็วสะดวก นะครับ แค่กดสลัก นะครับ ก็สามารถถอด เจ้าตัวนี้ออกมาได้นะครับ นะครับ ถอดออกมา รูปร่างลักษณะหัวนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็สวมเข้าไปง่ายๆครับ ทั้งบนทั้งล่าง มันจะมาเป็นคู่กันนะครับ มาเป็นคู่กันเนี่ยครับ เนี่ยถอดเสร็จแล้ว มันไม่ต้องมาเสียเวลาถอด ตัวนี้เป็นวัสดุเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับ สวมเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยให้ตัวนะครับ ถือว่าให้ตัวนิดเดียว เรียกว่ากระชับดีนะครับ น่าใช้ไม่แพงอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ราวๆพันกลางๆครับ ไม่ถึง 2,000 แล้วกันนะครับ ทั้งชุดเนี่ยครับ เวลาจะเข้าหัวหางปลานี่มันสะดวกครับ หางปลาเล็กๆเนี้ยครับ ย้ำหางปลาเล็กๆอย่างเงี้ยครับ แล้วมันแน่นดีมากนะครับ มันแน่นดีมาก เนี่ย มันแน่นดีมาก เวลาย้ำเนี่ยมัน สวยงามครับ และสมมุติว่าเรากดเข้าไปแล้วเราอยากเอาออก มันเอาออกไม่ได้ มันคลายไม่ได้ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ครับ ดันสลัก นิดนึงมันก็จะคลายออกครับ โอเค อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ที่ช่างควรจะมีก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้หัว MC4 หัว MC4 ให้ดูนิดนึง หัว MC4 ที่ใช้กับ เข้ากับครีมตัวนี้ครับ หัว MC4 ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราสวมเข้าไปเนี่ย มันเอาไว้ถอดได้นะครับเนี่ย ก็คือใช้เดือยตรงนี้ครับ มาล็อก เข้ากับ เวลาสวมเข้าไป แล้วก็มือกดช่วยนิดนึงครับ มันจะทำให้เราถอดง่ายครับ มันจะทำให้เราถอดง่าย นะครับ ให้กล้องเห็นนะครับ เนี่ยครับมันจะทำให้เราถอดง่ายนะครับ มันจะช่วยกดทั้งสองด้านนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ถอดง่าย แล้วอีกด้านหนึ่ง จริงๆวิธีล็อกให้แน่นก็คือใช้ตัวที่หนึ่งสวมเข้าไปลักษณะนี้ ลองตรงกลาง ตัวที่สองก็คือ มายึดด้านล่างแล้วก็หมุนครับ หมุนให้มันแน่น แต่ทีนี้หัว MC4 บางตัว ไอหัวตรงเนี้ย มัน เหมือนมันออกแบบมาไม่ค่อยเข้ากับตัวล็อกอันนี้เท่าไหร่นะฮะ มันจะรูด นะครับ บางทีก็ต้องใช้มือ ช่วยในการขันอีกที คือเอาให้แน่นนะครับ กันน้ำ โอเค อุปกรณ์หลักๆก็ ประมาณนี้ครับ จะซื้อแยกก็ได้นะครับ ซื้อแยกก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นชุดเป็นอะไรนะครับ เผื่อเราเอาไว้ทำเองนะครับ เมื่อก่อนเข้าหัว MC4 เนี่ยมันไม่มี ยังไม่ได้ซื้อคีมแบบนี้มาครับก็ใช้เป็นไขควงเป็น คีมปากรวมปากแหลมอะไรอย่างเงี้ย มาช่วยพับนะครับมาช่วยพับ ตัว แกนของหัว MC4 เนี่ยครับ พับตรงนี้ แต่เวลาพับเนี่ย มันบางทีมันต้องช่วยบัดกรีด้วยจะดีนะครับ กรณีไม่ใช้คีมแต่ถ้าใช้คีมเนี่ยมัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนถ้าเกิดใช้คีมธรรมดาเวลาพับมันก็จะพับ เข้าประมาณนี้ครับพับทับกันอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นคีมของมันเนี่ยมันจะกอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับกอดเข้าไปรัดสาย แน่นมากแล้วก็ไม่ต้องทำให้บัดกรียากทำให้งานเราเสร็จเร็วครับ เรียบร้อยสวยงามได้มาตรฐานด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องบัดกรีก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้คีมอย่างเงี้ยบัดกรีช่วยหน่อย เพราะว่าการพับการกดทับมันยังทำได้ไม่ดีนะครับ โอเคครับว่างๆทำคลิปมาฝากกับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในงานด้านโซลาร์เซลล์ครับ ก็จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะครับซื้อแยกได้นะครับแต่ละตัวมันไม่จำเป็นต้องซื้อมาเป็นเซตเป็นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือผม ทำเป็นอาชีพนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะต้องการใช้ งาน DIY บ่อยๆก็มันไม่จำเป็นต้องซื้อครบทั้งหมดหรอกครับ โอเคกันครับ มา ฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม AJ Solar Cell วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ